สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาทำนายดวงความรักของชาวราศีพฤษภในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เป็นดวงโดยรวมนะคะ อาจจะไม่ตรงกับทุกท่านนะคะ ไพ่ได้เปิดไว้แล้วนะคะ มาเริ่มไพ่กันเลย เดือนนี้จะมีการ จะมีคนเข้ามานะคะ จะเจอคนที่ถูกใจเขาเข้ามาจีบเรา ตัวเราจะมีความ กังวลอยู่ในความรักของครั้งนี้นะคะ ใจหนึ่งก็อยากจะเปิดใจให้โอกาสเขา ใจหนึ่งเราก็กลัวนะคะ กลัวความเสียใจ จริงๆแล้วถ้าดูจากไพ่ ความรักที่เข้ามาเป็นความรักที่ดีนะคะ ทำให้เรา มีความสุข เป็นพลังบวกให้กับเรานะคะ เป็นไพ่ที่ดี แต่ตัวเราเองที่ วิตกกังวล กลัวว่าจะไปกันไม่รอดหรือเปล่านะคะ แต่ จะมีการสานสัมพันธ์กันอยู่นะคะ โสดก็มีความสุขอยู่แล้วนะคะ แต่คนที่เขาเข้ามา ทำให้เรามีความสุข ก็เลยกลายเป็นว่าจะมีความลังเลตัดสินใจไม่ได้ระหว่างจะเปิดใจหรือว่าจะโสดต่อไปนะคะ แต่ไพ่ดูแล้วมีการให้โอกาสกันนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์จะมีการพัฒนาขึ้นค่ะ มาดูกันว่าท่านที่เข้ามา จะมีลักษณะอย่างไรหรือไพ่อยากจะเพิ่มเติมอะไรเกี่ยวกับท่านที่ คนที่จะเข้ามานะคะ ถ้าดูจากไพ่คือเขาโอเคแล้ว ไพ่อยากจะเพิ่มเติมอะไรกับคนที่จะเข้ามานะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ดูแล้ว อาจจะดูเจ้าชู้ นะคะ ทำให้เราไม่ค่อยไว้ใจเขาเท่าไหร่ กลัวจะกลับไปช้ำเหมือนเดิม กลัวกลัวว่าจะไปกันไม่รอด คบกันไม่ได้ เรามีความ ค่อนข้างที่จะ กังวล ในด้านนี้นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่คุยเก่ง มีความเป็นผู้ใหญ่ นะคะ อาจจะช่วยเหลือเรา อาจจะให้คำปรึกษาคำแนะนำเราได้นะคะ น่าจะมีความแตกต่างกันหรือเปล่า ที่ทำให้เรารู้สึกแอบกังวล อาจจะเป็นว่าเขาดูภายนอกเป็นคนที่ดูดี ดูภูมิฐานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิง ที่จะเข้ามา เขาดูมี ดูดีแล้วดูมีความ เหมือนคนเจ้าชู้นะคะ โอเค ดูไพ่แล้วอาจจะ เป็นความกังวลของเรานะคะ ตัวเขาเองก็น่าจะเพิ่งเลิก เลิกลาจบจากความสัมพันธ์เก่านะคะ เพิ่งเสียใจมาเหมือนกัน อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เรากังวลว่าจะไปกันไม่ได้ไหม กลัวเขาจะกลับไปหาคนเดิมไหมนะคะ เป็นไปได้ มาดูเพิ่มเติมกันดีกว่าว่าไพ่อยากจะเพิ่มเติมอะไรให้เกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาดูแลเอาใจใส่เราดีนะคะ ดูเขาเทคแคร์เราดี อยู่กับเขาแล้วสบายใจนะคะ แต่ตัวเราเหมือนไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองนะ ช่วงแรกๆคบกันอาจจะรู้สึกว่าเหนื่อย อ่า เหมือนจะไปกันไม่ได้ อาจจะเป็นเพราะตัวเราเองที่เหมือนไม่ค่อยมั่นใจ กังวลเยอะนะคะ ดูไพ่เพิ่มเติม กลัวเขาจะเลิกกับคนเก่าไม่ขาด กลัวเขาจะกลับไปเหมือนเดิม กลับไปกับคนเดิมนะคะ ตัวเขาเองดูภายนอกเป็นคนดูดี อาจจะแต่งตัวดีโปรไฟล์ดี ดู ดูเป็นคนใจเย็น ดูแล้วเหมือนคนเจ้าชู้อาจจะคบหลายคน อันนี้เป็นความรู้สึกของเรานะที่มีต่อเขา ความสัมพันธ์ได้ไปต่อนะคะ อาจจะเป็นการค่อยๆ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป มีการคุยกันมากขึ้น มีการสื่อสารคุยกันปรับตัวแล้วมันจะทำให้รู้สึกว่าดีขึ้นนะคะ ถึงจะมีการปรับความเข้าใจ มีการพัฒนาความสัมพันธ์แล้ว เราก็ยังแอบห่วงนะคะ แอบกังวล กังวลกับความรักของครั้งนี้นะคะ คนที่เข้ามาก็ถือว่าเป็นคนที่ อืม การเงินใช้ได้นะคะ มาดูท่านที่กำลังคุยกันอยู่นะคะ อาจจะเป็นคนคุยหรือว่าเป็นแฟนกันนะคะ มาดูไพ่กันดีกว่าค่ะ ท่านที่เป็นแฟนกันหรือคุยกันอยู่นะคะ รวมไปถึงสถานะไม่ชัดเจนด้วยนะ มาดูกันค่ะ ขอเพิ่มเติมไพ่นี้นิดนึงนะคะ ท่านที่คุยกันหรือเป็นแฟนกันในเดือนนี้นะคะ มันจะเป็นอารมณ์เหมือนคนใดคนหนึ่งน้อยใจไหมคะ อาจจะทำงานเยอะไม่มีเวลาให้กัน อยากจะออกไปเที่ยวด้วยกันไหมคะ ช่วงนี้รู้สึกอาจจะมีเวลาให้กันน้อยนะคะ รู้สึกว่าบางท่านเหมือนกับ อยากชัด ชัดเจนในความสัมพันธ์น่ะค่ะ อยากเป็นคนที่ชัดเจนใน ความสัมพันธ์ อยากเป็นตัวจริงของเขานะคะ แอบรู้สึกเหนื่อยในความสัมพันธ์นี้อยู่นะ เหมือนบางคู่อาจจะมีการ ประคับประคองมันมันมี มีการปรับตัวกันอยู่ในช่วงนี้ แต่ว่าผ่านการปรับตัวผ่านการคุยกันแล้ว จะดีขึ้นนะคะ จะมีความสุขแฮปปี้มากขึ้นนะคะ อาจจะมีบ้างที่เรายังรู้สึก กังวลกับปัญหา แต่โดยรวมไพ่คือถือว่าดี ถ้ามีการได้ปรับ ความเข้าใจกันนะคะ จูนกัน ท่านที่ก่อนหน้านี้คู่ที่มีปัญหากัน อาจจะยังไม่เคลียร์กัน จะได้เคลียร์กันนะคะ ส่วนปัญหาที่เรากังวลเราเครียดเยอะ อาจจะเป็นว่าคนที่เรารักหรือคนที่เราคุยเป็นคนที่ใจดี friendly อาจจะชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะ มันอาจจะทำให้เราขี้หึงเขาไหม เรา อาจจะไม่ไว้ใจเขา เพราะเขาเป็นคนใจดีนะคะ มาดูเพิ่มเติมดีกว่าค่ะ ความสัมพันธ์ถ้า ท่านที่ยังคุยกันอยู่เดือนนี้อาจจะพัฒนาความสัมพันธ์ มีการคุยกันชัดเจนมากขึ้นในเดือน อ่า ในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ที่ผ่านมา อาจจะแค่คนคุยก็อาจจะมีการเป็นตัวจริง นะคะ อาจจะมีการได้ไปพักผ่อน มีการ มีความสุขมากขึ้นนะคะ ในไพ่คือ ไปในทิศทางที่ดีขึ้น ท่านที่มีปัญหาเดือนนี้ก็จะได้เคลียร์กันนะคะ ส่วนท่านที่เป็นแฟนกันเดือนนี้อาจจะมีการ ปรับสถานะนะคะ เปลี่ยนสถานะเป็น อาจจะเป็นครอบครัวในเดือนในปี อ่า ในเดือนสิงหานี้นะคะ จากแฟนอาจจะปรับสถานะเป็น ครอบครัว หรืออาจจะได้มาอยู่ด้วยกันใน ในเดือนนี้นะคะ ก่อนจะมาได้อยู่ด้วยกัน มีการคุยกัน อาจจะมีการ น้อยใจกันบ้างระหว่างเดือน แต่ว่าถ้าได้คุยกันแล้ว จะไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ ความรักมีการชัดเจน คนคุยจะกลายเป็นแฟน คนที่เป็นแฟนอาจจะได้เป็นครอบครัวในเดือนนี้นะคะ ซึ่งแฮปปี้ มาดูเพิ่มเติมนะคะว่าไพ่อยากจะเพิ่มเติมอะไรไหม โอเค มันเป็นเรื่อง ความวิตกกังวลของเรานะคะ ในบางท่านที่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน อาจจะต้องเดินทางบ่อยนะคะ ทำให้เรารู้สึกน้อยใจนะคะ ขอแค่ว่าเรา คุยกัน อาจจะคุยด้วยเหตุผล ทุกอย่างปัญหาต่างๆก็จะคลี่คลายนะคะ จะไปในทางที่ดี มันเป็นความรู้สึกวิตกกังวลของตัวเราเองนะคะ เราอาจจะรักเขามาก หรือเรายังไม่ได้คุยสถานะชัดเจนกับเขา เรากลัวว่า ห่างกันแล้วจะมีคนเข้ามา คนอื่น จะมาคุยกับเขานะคะ เพราะเขาเป็นคนใจดี นะคะ เขาเป็นคนใจดีเหมือน เป็นคนที่ดูไพ่แล้วเป็นคนที่เรียกว่ามีเสน่ห์ก็ได้นะคะ เหมือน อาจจะมีคนชอบเขาไหม ทำให้เราหึง หรือเขาดูเป็นคนที่ใจดี friendly ใดๆก็คือ เราจะมีการหึงน้อยใจนะคะ ถ้าตัดปัญหาเรื่องหึงน้อยใจเรื่องอารมณ์ออกถือว่าดีนะคะ เดือนนี้ ได้ปรับจูนกันแล้วดีขึ้นนะคะ เดือนนี้ จะเป็นการที่ว่า เรามีสิ่งที่รู้สึก ไม่ถูกใจไม่พอใจ อาจจะเป็นสถานะอย่างที่กล่าวไปเมื่อสักครู่นะคะ ไม่อยากจะเป็นคนคุยแล้วอยากได้ความชัดเจน หรือว่าคบมาสักพักนึงถึงเวลาแล้วไหมที่เราจะต้องมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ เหมือนเดือนนี้เราอยากได้ความชัดเจนนะคะ ซึ่งความชัดเจนจะได้แน่นอน มันจะมีการ เลื่อนขั้นกันนะคะ มีการ เลื่อนสถานะ เปลี่ยนสถานะนะคะ โดยรวมประมาณนี้นะคะ สำหรับชาวพฤษภ ด้านความรักในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ